วัสดีค่ะ วันนี้หญิงใส่เสื้อสีเดียวกับเมนูที่หญิงจะทำเลยค่ะ วันนี้หญิงจะทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ เตรียมหาวัตถุดิบให้พร้อม หญิงได้สะโพกไก่กับลูกชิ้นมาค่ะ จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ผักของเราด้วยค่ะ เรามาเริ่มหั่นเนื้อไก่กันเลยค่ะ หญิงก็ขอลับมีดก่อนนะคะ ลับเสร็จแล้วเอาไปล้างก่อนนะคะ เอามาหั่นมีดคมมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้ใช้หมดนะคะ ใช้ส่วนหนึ่งค่ะ อีกส่วนหนึ่งยังเหลืออยู่ เอาเก็บเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นค่ะ มาจัดการหั่นลูกชิ้นกันค่ะ หญิงผ่าเป็นสองครึ่งนะคะ จัดการล้างเลือดไก่ให้สะอาด แล้วนำมาหั่นแบบนี้ได้เลยค่ะ ใช้แค่หนึ่งก้อนก็เยอะแล้วนะคะ หญิงเก็บแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ เรามาเตรียมตัวแกงเขียวหวานกันดีกว่าค่ะ หญิงก็หาน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ ซื้อมา 30 บาทค่ะ ใช้แค่ประมาณ 20 บาทค่ะ ใช้ไม่หมดค่ะ และหญิงก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หญิงก็คนให้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ละลายดีแล้ว หญิงใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อย หญิงปรุงน้ำปลารอบแรกเข้าไปค่ะ อันนี้เป็นกล่องกะทิ หญิงเอาไปเขย่ากับน้ำเปล่าค่ะ และหญิงก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้เปิดไฟเบาปิดฝาไว้ จนกว่าเนื้อไก่จะเริ่มเปื่อยค่ะ หญิงจะชอบกินเนื้อไก่แบบเปื่อยๆนิดนึงนะคะ มาหั่นผักรอไว้กันค่ะ หั่นมะเขือและเด็ดมะเขือพวง แช่น้ำผสมเกลือไว้นะคะ เตรียมหั่นพริกชี้ฟ้าแดงรอไว้ได้เลยค่ะ เด็ดใบโหระพารอไว้ด้วยเลยนะคะ ในส่วนของต้นโหระพาหญิงก็จะเอาไปปักชำไว้อย่างนี้นะคะ เม็ดพริกต่างๆด้วยนะคะ หญิงก็จะโรยๆไว้ค่ะ เมื่อเนื้อไก่นิ่มได้ที่แล้วใส่มะเขือลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝารอมะเขือนิ่มสักครู่ หญิงใส่ลูกชิ้นและเลือดไก่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี หญิงก็จะชิมรสดูนะคะ ว่ายังไม่เข้มข้น หญิงขอใส่น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว และผงชูรสลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ ชิมรสดูนะคะ หญิงว่าอร่อยแล้วค่ะ หญิงก็จะใส่มะเขือพวงและพริกชี้ฟ้าลงไปเลยค่ะ คนให้ทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีอีกรอบ หญิงก็จะปิดท้ายด้วยใบโหระพาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อใส่ใบโหระพาแล้ว ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานไก่ของหญิงในวันนี้ วันนี้หญิงจะมากินกับขนมจีนนะคะ หญิงก็จะตักแกงเขียวหวานไก่ราดลงขนมจีนแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะชินกับการที่หญิงตักกับข้าวเต็มจานใช่ไหมคะ วันนี้ตักแค่นี้ก่อนค่ะ ตักกินเองค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด วันนี้ทำปริมาณเยอะค่ะ ที่บ้านมีแขก เหมือนจะตักน้อยนะคะ แต่เยอะค่ะ กินไม่หมดค่ะ ตักเผื่อแฟนไปเลยค่ะ เวลาที่หญิงกินขนมจีนนะคะ ผักที่หญิงติดมากๆเลยค่ะ ก็คือใบแมงลักกับต้นหอมค่ะ ทุกครั้งที่มีเมนูขนมจีนต้องมีผักสองอย่างนี้ค่ะ อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้หญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ